บ
สวัสดีครับผมราชัน ส.สมนึกครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
เกือบเดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส.สมนึกครับ
ก็อยู่ที่
บุรีรัมย์ครับ
ก็อยู่ที่เดิม
ครับ
มีใครไปช่วยเป็นผู้บังคับ
ก็เพื่อนในค่ายประมาณห้าหกคนครับ
เพื่อพี่ พี่น้องในค่ายอยู่เนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบแปดครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าสิบสองครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่องครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกันเหนือเพชรเนาะไม่เคยต่อยกันเลย
ไม่เคยครับ
ครั้งนี้ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งกันต่อยเขายัง
ครับ ก็ดูอยู่ครับ
น้องเขามวยสไตล์เลย
เอ่อต่อยหมัดเจาะยางครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอเขาเนาะวางเกมวางแผนไงดีวันนี้
ก็ค่อยไปแก้บนเวที
เหมือนต่อยตามสไตล์แล้วแหละแล้วไปแก้ไขอาวุธเขาเบอร์เดียวเนาะล่าสุดต่อยไว้ที่
ที่บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์อันนั้นช่างต่อยแล้วปล่อยต่อย
ช่างครับ
เวทเท่าไหร่
ร้อยสิบสามเนี่ย
ร้อยสิบสามนี้เลยเป็นไงบ้างวันนั้น
แพ้ครับ
อ๋อพลาดแพ้คะแนนเหรอ
ครับผม
แพ้ใครอ่ะ
แพ้ปิ๊กครับ
โอ้โห วันนี้เลยมาแจ้งที่นี่แทน
ครับ
วันนี้ก็ต่อยร้อยสิบสามเมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้เกินหรือขาด
ก็มาเกินอยู่จุดสี่ครับ
ก็ผ่านเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ร่างกายไฟนี้
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิด
ครับ
หรือแจ้งเขาเกิดก่อน
เราเกิดก่อนดีกว่า
ขอเกิดก่อนนะคุมมากี่กิโลไฟนี้
เออโลสองโลเนี่ยครับ
ต่อยมวยไทยมาของเราหลักร้อยบวก
ร้อยบวก
เออคนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
เป็นกำลังใจให้ด้วยครับไฟต์นี้จะทำให้เต็มที่ครับแจ้งเกิดครับผม
อ่า อ่าวันนี้ขอโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ